ครับ อย่านำเงินใส่ในบาตรเด้ออย่าเอาซองใส่ในบาตรนะครับเนาะซองปัจจัยเนาะถ้าจะร่วมทำบุญก็เขียนใบปวารณานะครับ อืม ใส่ทีละชุดเอาเด้อไม่ไม่ไม่ต้องรีบนะใจเย็นจ้าใจเย็น
ต้องรีบต้องรีบใจเย็น
ใจเย็นนะครับตอนนี้หลวงตารับบิณฑบาตอยู่ที่ เทศบาล เมืองพานนะครับอำเภอพานจังหวัด เชียงรายนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับเนาะ ใจเย็นนะแม่เนอะใส่ทีละชุดเอาครับเนาะ
เอาก็ล็อก
ให้เจ้าหน้าที่หยิบออกจากบาตรก่อนนะครับเนาะเพราะว่าบาตรหลวงตาท่านเล็กนะครับมันจะล้นบาตรค่อยๆวางนะครับเนาะอ่าเพราะว่าน้ำอันไหนหนักค่อยๆวางนะครับเนาะ ใจเย็นนะครับเนาะใจเย็นนะครับเนาะ อ่าคุณแม่รอตรงนี้ก่อนเด้อเออ รอตอนนี้ก่อนนะครับเนาะอ่าน้ำมาแตะข้างบาตรเอานะครับอ่า อย่านำปัจจัยใส่ในบาตรนะครับครับสวัสดีครับ ครับ อ่าเดี๋ยว
แถวด้านหลังเดี๋ยวรอนะคะเดี๋ยวรอเพราะว่าเดี๋ยวต้อง
ครับอนุโมทนาสาธุนะครับนะ
วนกลับอีกรอบนึงนะคะไปแถวเรียงก่อนนะคะเอาวงในก่อนนะคะ
ครับ ครับ ใจเย็นนะครับ ใส่ใส่ทีละชุดเอาใจเย็นครับค่อยๆใส่ใส่ทีละอย่างเอาก่อนก็ได้ครับผมนะอย่านำปัจจัยเงินใส่ในบาตรนะครับนะอย่าเอาซองใส่ในบาตรนะครับอย่าเอาซองปัจจัยใส่ในบาตรนะครับ ท่านไหนจะร่วมทำบุญก็ไปเขียนใบภาวนานะครับอยู่ด้านหน้านะครับ อ่าครับผมส่วนน้ำแตะข้างบาตรเอาพอนะครับเนาะเพราะบาตรหลวงตาท่านเล็กนะครับเนาะ อ่า ไม่ต้องรีบนะครับใส่ทีละชุดนะครับเนาะอ่าไม่ต้องรีบ อ่า ใจเย็นนะครับให้ผู้อยู่ข้างหน้าใส่เสร็จก่อนนะครับอ่าจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับไม่ต้องรีบเด้อให้เจ้าหน้าที่หยิบออกก่อนด้วยเพราะว่าบาตรหลวงตาเล็กเพราะจะเต็มนะครับอ่าจะเต็ม อ่าใจเย็นนะครับ ค่อยๆวางนะครับเด้อค่อยๆวางนะครับ ยืนเลยก็ได้แม่ยืนยืนขึ้นเลยครับยืนขึ้นเลยนะครับค่อยๆวางนะครับให้ผู้อยู่ข้างหน้าใส่ก่อนนะครับ อ่า อ่าคุณแม่จะไปไหน อ่าครับอนุโมทนาสาธุครับผม ใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบเด้อ ไม่ต้องรีบนะครับ อันนี้ก็พ่อใหญ่ลงกับพายบาทแล้วก็มี หลายท่านครับ ครับ ระวังดอกไม้ด้วยครับเด้ออ่าใส่ใส่ทีละชุดนะครับเนาะแต่ข้างบาทเอานะอันไหนหนักนะครับเนาะเพราะบาทล้นอ่าดอกไม้ใส่ได้เลยครับคุณแม่จ้าสาธุ จ้า ไม่เป็นไรสาธุครับ ครับใส่ทีละอย่างเอาได้อยู่หลวงตาท่านรอ อ่าอนุโมทนาสาธุครับผม อ่า อ่ายกยกน้ำแตะข้างบาทเลยครับผมอ่าแตะข้างบาทเอาจ้าจ้าโอเคแล้ววางไว้เลยเดี๋ยวเจ้าที่มารับครับผม จ้าอ่า ครับใส่ทีละอย่างเอาเด้อถ้าหลายชุดก็ อ่าไม่ต้องรีบครับใจเย็นนะครับอย่านำปัจจัยเงินใส่ในบาตรหลวงตานะครับ อ่าท่านไหนร่วมจะร่วมทำบุญก็ให้ไปเขียนใบภาวนาอยู่ด้านนอกนะครับอ่าแล้วก็นำใบภาวนามาถวายหลวงตาหลังจากหลวงตาท่านฉันภัตตาหารเสร็จแล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวจะยก
จ้าจ้า ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้ใส่ก่อนนะเดี๋ยว
ครับ อนุโมทนาสาธุกับท่านนะครับนะ ครับ ครับแต่ข้างบาทแล้ววางเลยครับคุณแม่ จ้าเอาใส่ใส่นะ วันนี้ก็หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะครับรับบิณฑบาตเช้าอยู่ที่ เทศบาลตำบลเมืองพานนะครับอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านนะครับนะ ใส่ทีละชุดเอาเด้อถ้ามีหลายชุดครับผม อ่า ครับ อย่านำซองปัจจัยใส่ในบาตรหลวงตานะครับถ้าท่านไหนจะร่วมทำบุญก็ไปเขียนใบภาวนาข้างนอกนะครับ อ่าด้านนอก ไปต่อฝั่งโน้นเลยครับ เอาวนมานี่บ่ เอามดหรอบ่
ว่ามีหรอบ่
มดมดหรอบ่ทางนั้น ฮะ อันที่จริงวนไปพ้นเลย มุมมุมนี้ใส่มดหรอบ่
ใส่หมดแล้ว
เอาไปตอนใด ถ้าถอย
อ้อมอยู่บ่ บ่อ้อมแล้ววะ
เจ๊ไปเชื่อทางนาเลยทางนาต่อเลยต่อ ฮะ เอาบ่อ๋อ วนอ๋อ พอเมื่อกี้นี้เต็มอยู่นี่
ไอ้ทินเบิ้งขอ
อ๋อ นึกว่าวน อย่าเอาเงินใส่ในบาตรนะครับเด้ออย่าเอาซองใส่ในบาตรแสดงว่าเพิ่งมาเนาะ
ไปเขียนใบภาวนาด้านนอก
อ่าได้ได้อยู่เอาไปเขียนเอาไปเขียนข้างนอกได้ครับเนาะ
ไปตู้นอกนะครับ
ครับ อ๋อผมไปอยู่ตรงนู้นเนาะ
แล้วเนาะผมเอา ผมเอาผมเอานะคะ
อ่า อ๋อ ปู้ปู้นิมนต์ทั้งเพนี่ปู้นี่นิมนต์มีเพิ่นมาต่อต่อ
อีกแถวหนึ่งค่ะหลวงตาตรงประตูนะคะ
เออ ใจเย็นเด้ออ่าใส่เลยครับใส่เลย อ่า ให้ผู้อยู่ข้างหน้าใส่ให้เสร็จก่อนนะครับเนาะจะได้ไม่ต้องแย่งกันนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวชนกันนะครับนะใส่ของนี่ก่อนแล้วส่วนน้ำแตะข้างบ่านะเพราะว่าน้ำมันหนักเนาะอ่าค่อยๆใส่นะครับเด้อครับผม จ้ะอ่า อ่าระวังเลยน้ำเดี๋ยวเจ้าที่มารับนะครับแล้ววางเลยนะครับเนาะ ส่วนน้ำเราก็จับประเคนเลยนะเดี๋ยวหลวงตาท่านจับให้นะครับเพราะว่าหลายแพ็คเนาะ อ่า อ่าโอเควางได้เลยน้ำอะครับผมอ่า อ่า อ่าโอเคหลวงตาจับให้ไม่ต้องยกก็ได้ไม่ต้อง หลวงตาจับแล้ววางเลยครับโอเคครับผม อ่า
เดี๋ยวที่ค้างได้เลยนะ
ครับครับ
ค้างได้เป็นโจ๊กสำเร็จรูป
ครับผม ครับผม
กล่องเซเว่น
ครับ ลง อ่าโอเค